สวัสดีครับมื้อนี้พ้อกับผมคือเก่าเหมือนเดิมครับกับป๋องท่าพระครับมื้อนี้พอดีมีต้นหนึ่งที่มันเป็นน่าจะเป็นโคนเน่านะครับผมก็เลยสิเอามาให้พี่น้องเราเบิ่งว่าเราสิแก้ปัญหากันจั่งใดเนาะครับมื้อนี้ผมมีวิธีแก้ปัญหาอยู่วิธีหนึ่งครับผมครับก็สิโดยที่ใช้ปูนแดงนี่แหละครับผมเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับว่ามันมันเป็นอิหยังครับอันนี้ก็คือโคนเน่าเห็นบ่ครับผมครับนี่ครับโคนนี่มันเป็นลวกๆครับผมนี่แหละครับ ก็เริ่มแข็งแล้วครับเพราะว่าผม เอ่อรดด้วยปูนน้ำไอ้ปูนเคี่ยวหมากเขานี่แหละครับปูน ปูนสีขาวเรามื้อนี้สิลองใส่กับปูนปูนสีแดงตัวตัวนี้ลองเบิ่งครับผม นี่แหละครับนี่นี่นี่คือโคนเน่าครับผมโคนเน่ารากเน่าก็สิอยู่ทางในมื้อนี้ผมสิเปลี่ยนเปลี่ยนกระถางกับรดน้ำด้วยน้ำปูนแดงครับผมอาจสิแก้ปัญหาไปได้ระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวสิพาพามาเฮ็ดไอ้ส่วนผสมของน้ำปูนแดงก่อนนะครับเนาะว่าเราผสมกันจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะอุปกรณ์ครับก็สิมี เอ่อ ปูนแดงครับตัวนี้ซื้อมาถุงละสิบบาทครับอยู่นำตลาดทั่วไปครับผม ที่ใช้กับปูนกินหมากอันนี้ ปูนขาวก็ใช้กับปูนกินหมากคือกันครับผมครับแต่มื้อนี้ผมสิใช้ตัวนี้ครับ เพราะตัวนี้ผมสิเอ่อนิยมเอามาใช้กับไอ้ตัว เอ่อ เวลาผมกรีดผมหยังจั่งซี้นะครับผมสิมา ปิดกันเชื้อราคือหยังนะครับคือประโยชน์ของไอ้ปูนแดงหมู่นี้นะครับก็สิป้องกันอ่าพวกโรคเน่ารากเน่าเชื้อรา โรคพืชต่างๆนะครับที่ผู้เฒ่าเพิ่นมักกินกันพวก เอาไปเคี้ยวหมากเนาะครับเนาะก็สิต้านพวกแบคทีเรียในปากได้นะครับ แล้วก็เอาไปชำต้นไม้ได้นะครับเร่งรากจั่งซี้นะครับ อ่าพวกโรคพืชต่างๆก็ป้องกันได้นะครับ เดี๋ยวผมสิมาสาธิตที่เฮ็ดให้เบิ่งนะครับเนาะอันนี้ผมใช้น้ำประมาณ สี่ถึงห้าลิตรครับผม สี่ถึงห้าลิตรนะครับเป็นน้ำสะอาดนะครับ แล้วก็สิตามไปด้วย ปูนแดงครับผม ปูนแดงซื้อมานี่แหละลงทุนสิบบาทนี่แหละ ลงทุนสิบบาทก็รักษาโรคได้ครับผม ปูนขาวครับบ่เอาตรงนี้บ่ใช้ครับ ใส่ประมาณหนึ่งหนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะนี่ครับประมาณนี้แหละครับผมครับ หนึ่งช้อนโต๊ะก็สิ เอ่อผมสิใส่ใน อันนี้ไว้ก่อนครับใส่ในเขย่าเขย่าตัวนี้ก่อน ครับให้ให้มันแตกดีก่อนนะครับผม ให้มันแตกดีครับ ครับ ปิดฝา เขย่าครับ เขย่ามันแตก บางบางสูตรบางอาจารย์เพิ่นก็สิแช่ไว้คืนหนึ่งให้มันตกตะกอนนะครับแต่ว่าสูตรนี้ผมสูตรเร่งรัดครับผมอาจสิใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงให้ให้มันไอ้ตกตะกอนแต่ว่าตัวนี้มันบ่น่าจะมีสารพิษหยังที่เป็นอันตรายนะครับเพราะว่าปกติเราก็ใช้ป้ายนำแผลนำหยังต้นไม้ได้ก็บ่ก็บ่น่าจะมีปัญหาแต่ถ้าให้ดีก็คือต้องค้างคืนไว้คืนหนึ่งล่ะครับแต่ว่าสูตรนี้ผมสิเอาสูตรเร่งรัดไปก่อนนะครับเนาะอาจารย์บางอาจารย์ก็อย่าเพิ่งว่ากันนะครับเด้อครับผมครับสูตรเร่งรัดกับที่ผสมกับดินปลูกเลยนะครับเพื่อป้องกันเชื้อราป้องกันหยังอิหยังได้นะครับเชื้อราที่อยู่นำดินได้ครับน่าจะละลายแล้วนะนะครับโอเคปึ๊บไม่ออกครับผสมน้ำเลยครับผมอ่าปึ๊บโอ้ละลายดีอยู่ครับผมต้องรอไว้ค้างคืนนะครับคืนหนึ่งแต่ว่านี่ผมเร่งรัดครับนะครับเนาะเปลี่ยนกระถางผมเปลี่ยนกระถางเลยว่ามันอาจจะมีเชื้อราอยู่ในดินครับเป็นทรงหลักสีน้ำก่อนหลักกดอีกก่อนเดี๋ยวนี่ครับกับกับกับแล้วตัวนี้สีเอาเป็นทรงไม้เลยครับเป็นทรงยกลากเลยครับพอได้ผลจากอันนี้ใช่ไหม นี่เป็นน้ำที่ตกตะกอนไปแล้วนะครับอ่าผมสิมาฉีดฉีดพ่นใส่ นี่ครับนะครับ ฉีดใส่ให้ทั่วเลย ปูนแดงนี่มันดีว่ามันมีผสมด้วยผงขมิ้นนะครับ อ่ามันป้องกันแมลงเลยครับผม ให้ทั่วเลยครับผม สามารถใช้ได้กับทุกพืชครับ เดี๋ยวที่นี่ผมก็สิผสม ใส่กับไอ้ดินพร้อมนะครับผมอ่าเพื่อป้องกันพวก อ่า เชื้อราหยังที่อยู่ในดินนะครับผมครับ นะครับ ครับ เดี๋ยวเราจั่งแต่ง แต่งไอ้ รากเขาอีกเทื่อหนึ่ง ครับ นี่โอ